เดี๋ยวเด้อพ่อ
ครับ
แล้วเราตกมาใน
จะม่วนแล้วบัดนี้
เราตกมานั่นมานอนขึ้นฝัน มาฝันเป็นประหลาดตัง
แต่ตกมานอนขึ้นฝันบ่พ่อ
ฝันตัว ฝัน ฝันก็ฝันมันมาน้ำกันเนี่ย
พุ่นบอมแบมฝันแล้วพุ่นแบม
ตกตกมาในขึ้นฝัน มาฝันเป็นประหลาดตังฝันว่ายะฝันว่ายุ่งคาบสร้างบินขาบแม่นาที
แบมฝันแล้ว ครับครับ
เหลียวไปกำไฟพี่ เหลียวไปกำไฟพี่ เห็นไก่มันกินมาฝันเห็นกาบินวนทั่วนครเดอแซวเดอแซวห้อง ฝันไปเห็นทางน้องไอ้คำนางให้วอนวอนให้วอนวอนฝันฝันไปเห็นฝันฝันไปเห็นทางน้องไอ้คำนางให้
อันนี้น้องปอมแปมนะคะมื้อนี้เพิ่นก็มาหาพระเอกเราหล่อหลาย
วอน
หนูอยู่วงสามค่ะ
เพื่อน ฮะ
สองบวกสามสองบวกหนึ่งเป็นสามค่ะหนูอยู่วงสาม
คือหลายวงแท้
หนูอยู่ทุกวงเลยค่ะสองบวกหนึ่งกับสองบวกหนึ่งเป็นสามหนูอยู่ทั้งหนึ่งทั้งสองเป็นสามค่ะ
เพิ่นขยัน สวัสดีพระเอกใหม่ด้วยนะคะ ชื่ออะไรนะอารายงานตัวด้วยค่ะ
บอย ยุทธนาครับ
อ่า มาจากวงไหนคะเนี่ย
มาจากโรงบาล
โอ้มาจากโรงพยาบาลมามาเป็นหมอลำปาดเอาพี่น้องมิติใหม่ปาดเพิ่นคือผันตัวมาเป็นหมอลำคิดจั่งใดจั่งมาเป็นหมอลำ
เป็นนักเรียนหมอลำก่อนนำ อั่น
แม่ราตรีบ่
แม่นครับ
เอ้าบ่ศิษย์เดียวกันตัวนี้
แม่นครับ
แม่เพิ่นแม่เพิ่นเว้าให้ฟังบ่หรือว่าจั่งใด
ก็บ่ครับ คืออยาก อยากมาลองเบิ่ง
อ๋ออยากลองเบิ่งอ่าเอาเอาซั้นก็เอาใจช่วย
เทิงมักลำเพลินนำก็เลยแบบมา มาหมอลำครับ
ครับครับได้รำได้หยังนำเขาบ่คะ
บ่ครับ เป็นผู้ติดตามเพิ่น
เออเออนี่แหละเออนั่นเดี๋ยวคอยฟังไปผู้เผื่อผู้หนึ่งขาดผู้หนึ่งลาจั่งซี้ก็สิได้แทนแทนกันได้ค่ะ
ท่องไว้อยู่ครับ
เออนั่นล่ะนั่นมีโอกาสแท้แน่นอนค่ะอ่าสู้ๆเป็นกำลังใจให้นะคะอ้าวบัดนี้ผู้ต่อไป
ก็เลยแบบ
สวัสดีครับ ชื่ออะไรนะ
ชื่อชื่อฟิล์มครับ ฟิล์มครับ มาแต่อุบลครับผม
บอันนี้เคยเป็นหมอลำมาก่อนบ่คะ
เป็นหมอลำซิ่งมาก่อนครับ
หมอลำซิ่งมาก่อนคุ้นๆน่ะเคยเคยไปออกงานอยู่ไสบ่
ผมรับงานแต่ในจังหวัดเจ้าของครับ อยู่แต่อุบลเมืองอุบลบริเวณอุบล
อ๋ออะคิดจั่งใดจั่งได้มาอยู่นี่
ผมก็อยากผันตัวขึ้นมาจักหน่อยนะเพราะว่า
อ๋อ
อยากหนึ่งก็อยากมีชื่อเสียงแหน่แล้วก็อยากมีเงินใช้
ก็จุดประสงค์เดียวกันกับพวกเราล่ะค่ะพี่น้อง แล้วแต่ผู้ใดสิเว้าออกมาเป็นแบบใดเอ่อสวัสดีอั่นหมอลำใหม่เป็นกำลังใจให้น้องนะคะอ่าสู้ๆไปนำกันค่ะค่ะสู้ๆสวัสดีหมอลำใหม่ค่ะกำลังซ้อมอิหยังจ้าชื่อว่าจั่งใดนะจ้า
สวัสดีครับชื่อโชคครับ น้องใหม่ครับน้องใหม่
น้องใหม่เอ่อ
น้องใหม่ปีที่เจ็ดโอ้
ปีอะไรเกาะ
น้องใหม่ครับน้องใหม่
น้องใหม่เออ เสียงดีดีผู้นี้มันปันมาเสียงคือไอ้วรชัย
แฝดแฝดไอ้วรชัยครับ
เสียง แฝดแม่น
แฝดนาเก้า
บ่น่าเก่าดอก
หมายถึงหน้าตอนตอนไอ้วร
ตกมาปีนี้คือมีมีน้ำมีเนื้อหลายแท้แต่ก่อนคือตอบจนว่าบ่นั่น
แต่ก่อนมันคิดหลาย
เออจั่งซี้จั่งดีขึ้นหลาย อยู่ดีกินดีว่าซั่นเถาะตั้งแต่มาอยู่สาวน้อยนี่
ก็อยู่ดีอยู่
อืมก็อยู่มาจักปีแล้วเกาะ
ตั้งแต่ปีหกหกสอง
อยู่นี่มาตลอดอะ
แม่น
อยู่ อ๋อไล่เลี่ยต่อก้นจากแม่ปุ๊กลุกมาพู้นติ
มาพร้อมกันกับพ่อกรรชัย
แม่
อีหลีพ่อกรรชัยมาพร้อมกัน
มาในนามของหมอลำหรือว่าแดนเซอร์ค่ะ
แดนเซอร์สมัครแดนเซอร์มา
สะดือบัดนี้ก็เลยมาฉายแววตอนปีที่แล้ว
มาฉายแวว
คนขาดก็เลยขึ้นบัดนี้เพิ่นเลยเห็นแวว
คนขาด แม่นครับ
ก็เลยได้มาเป็นหมอลำแต่ว่าก็รับแดนเซอร์พร้อม
แม่น
อืมสุดยอดค่ะ
ทั้งเต้นทั้งร้องเหมือนเดิม
ความสามารถพร้อมหลายอย่างหลายแนวเลยพี่น้อง
ไอ้ลงได้เลยลงได้เรียนได้เลย
เฮงๆ ปังๆ นะคะ เอาเอาซ้อมเพลงต่อร้องเพลงหยังบ่ได้รู้แล้วบ่
ยังไม่รู้แต่คร่าวๆครูบอกว่าน่าจะเป็นอะไรเงี้ยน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 นี่แหละ
กับไผอะร้องคู่บ่
น่าจะน่าจะของเบาเอกคือเก่า
เออๆอือๆๆคือคือคือสวัสดีคะ
สวัสดีคร่ับ
ชื่อหยังเนาะค่ะชื่อเสียงเรียงนาม
สวัสดีครับ ชื่อเอ็มสุทธิพงศ์ครับผมนิวเจนครับผมสาวน้อยเพชรบ้านแพง
มามามาแต่ไสเนาะค่ะนี่แต่วงใด
อ่ามาจากร้อยเอ็ดครับบ่ได้มาจากวงไหนมาวงนี้วงแรกครับ
โอ้นี่วงแรก
แม่นครับ
คิดจั่งใดจั่งได้มาพี้ค่ะ
อ่าพอดีว่าเห็นเพิ่นเปิดรับออดิชั่นครับก็เลยอยากลองเปลี่ยนเส้นทางเบิ่งครับ
โอ
เพราะว่าแต่ก่อนอ้ยู่รถแห่ครับ
โอ้อยู่รถแห่มาก่อน
เป็นแบบรถแห่แล้วก็ร้องนำร้านแล้วก็ร้องตามงานครับ
อืม สุดยอดสุดยอดสุดยอดแล้วเลยผันตัวมาเป็นหมอลำ
แม่นครับก็เลยก็เลยแบบว่าลองเบิ่งปีแรกครับผม
ปีแรก เออ เอาเอาเอาสู้ๆค่ะนี่คือหยังนี่คะนี่
อ๋อพอดีผมเฮ็ดออร์เดอร์ส่งลูกค้านำครับ
อู้คนหยังคือขยันแท้
บ่บ่ได้ขยันครับชุดเพชรมันราคาสูง
เฮ็ดจั่งใดเฮ็ดนำได้บ่นี่
ได้ครับผม
สิเฮ็ดช่วยอะนะ มักหลายปันปันมักแต่เขาบ่ค่อยมีเวลาได้เฮ็ดดอก
ครับผม
นะคะ ขอบคุณมากๆ ขอให้เฮงๆปังๆเดี๋ยวถ่ายคลิปเสร็จมาทำช่วยนะ
ครับผม
สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ เจอกันแล้วในในเฟซ
ครับผม
อ่า ขอขอรายงานตัวหน่อย
อ่า หนุ่มนนทกรครับผม สาวน้อยเพชรบ้านแพงปีแรกนะครับ
มามาจากไสค่ะเนี่ยมาจาก
มาจาก อ่า เมืองฟ้าแดดสงยาง
ไสน้อบัดนี้
จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
ป๊าดเมืองเดียวกันกับอนิสาพี่น้อง
อะฮะ มาจาก
อัน
จ กาฬสินธุ์ อ่า กุฉินารายณ์ครับผม
อุชินาลัยเอ้า
บัวขาว
อ๋อบัวขาวบ้านหมู่ปันปัน
ที่เราสิไปเล่นนั่นล่ะ
แล้วคิดยังไงถึงได้มานี่ อยู่ที่ไหนมาก่อนคะ
อ่ คันสิไล่แล้วก็หลายคณะซะเหลือเกินนะครับ อา
ล่าสุดเอาล่าสุดก่อนสิมานี่
ล่าสุดปีที่แล้วเนาะ ฤดูกาลที่แล้วอยู่กับ อ่า สังกัดกับอีพ่อหนู หนูภาพวิเศษศิลป์ครับ
โอ
ครับผม ห้นูภาพวิเศษศิลป์
ค่ะ
ปีนี้ก็เลย จับพลัดจับผลูอยาก ปกติก็ลำแต่ลำ ลำขอน ทำนองขอนแก่นเนาะครับ
อา
ก็เลยอยากเปลี่ยนเบิ่งมาลำทำนองลำเพลิน มาลำเพลินเบิ่งว่ามันสิเป็นหยัง เป็นการท้าทายเจ้าของพร้อม เพราะว่าในชีวิตบ่เคยเลย เป็นการมานับหนึ่งใหม่ครับ
อืม ถือว่าก็เหมือนเริ่มหนึ่งใหม่เนาะค่ะ
แม่นครับผม นับหนึ่งใหม่เลย เป็นน้องใหม่เลยในวงการ
น้องใหม่แต่ว่าบ่ตื่นเต้น
ก็ตื่นเต้นอยู่ ตื่นเต้นเป็นธรรมดา เพราะว่าส่ำมานับหนึ่งใหม่กับหมอลำเพลินนะครับ อา
ทรงคืออยู่ทรงคืออยู่ค่ะเห็น
โอ๊ยขอบคุณครับ
ลวดลายการฟ้อนการรำแล้ว
จั่งใดก็ต้องฝากติดตามแล้วกัน
มาปีแรกได้รำเลยแม่นบ่คะนี่
ครับ
ป๊าดโชคดีเด้อเขาเจ้ามาเป็นสิบปีเขาเจ้าก็บ่ได้รำ
ก็
<laughs> อีหลี
ลำก็ เป็นการฝึกประสบการณ์เจ้าของไปนะครับ นะ จั่งใดผิดพลาดก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องด้วยแล้วกันนะครับ
เออ
เป็นการฝึกไปในตัวพร้อม
เอาฝากชื่ออีกรอบหนึ่ง
ครับ ฝากชื่อแล้วกันนะครับ ฝากชื่อฝากเสียงสำหรับหนุ่มนนทกร สาวน้อยเพชรบ้านแพงในฤดูกาลนี้นะครับ ผิดพลาดประการใด ขอโทษขออภัย พี่น้องอย่าลืมเด้อ วันที่ 30 นี้นะครับผม อย่าลืมซื้อบัตรเข้ามานะครับ
สุดยอดขายงานให้ด้วย
ฮะ 138 บาทนะครับผม
อา
บัตรไลฟ์สดนะครับ แล้วอย่าลืมนะ มาหน้างานเด้อ บัตรโต๊ะ VIP ยังว่าง โต๊ะธรรมดาก็ยังว่าง ราคาสบาย ๆ เต็มโต๊ะ บ่แม้แต่อาหารการกิน เทิงเวทีก็เต็ม จัดเต็มจัดแน่นแน่นอน ศิลปินรับเชิญเยอะแยะมากมายนะครับ
ว้าว สุดยอดค่ะอาสู้ๆเป็นกำลังใจให้นะคะ
มาร่วมด้วยช่วยกันนะครับ
เดี๋ยวขอถ่ายรูปนิ่งกันค่ะหนึ่งสองสามโอเค สวัสดีพี่ต้นค่ะพระเอกใหม่ สวัสดีพระเอกใหม่
สวัสดีครับ ไม่จนเก่าแล้วครับ
บ่เก่าหรอกค่ะฝีไม้เขาบ่ได้วัดจากหน้าตาหรือการอยู่นั่นเขาวัดจากอ่าคุณอ่าเขาเรียกอะไรคุณภาพของการทำงานบนเวทีมากกว่าว่าใครจะเจ๋งกว่ากันเนาะ
เป็นได้หลายครับ ปีนี้ได้รับบทเป็นพอพญา
นี่ มาย่า
อืมพอพญา
แก้มไว้ดีจ้า
พอพญาขอม เป็นพอของนางไอ
ว้าวพอนางไอเป็นตัวนี้ ปีกายเป็นครูกับนางไอ ได้ละ
พี่กายนี่ เป็นยักษ์ตัว
เป็นยักษ์
เออ
แล้ว
พี่กายเป็นยักษ์
ได้เรียนครูนางไอบ่ปีกาย
นางไอจะได้พี่กายว่าอะไรเลยนางไอเนาะ
เออบ่แม่นปีกายเขาเล่นหยังรจนาบ่ก็บ่แม่น
อุ้ย ไปล่ำก่อนบัดน
เอา
ไปฉากแรกแล้ว
ไปไปไปโอ้ยข้อยก็สับสนจักลำเรื่องอิหยังเนี่ยเห็นแต่เลาเทิงเป็นพระเอกเทิงเป็น จะเป็นหลายอย่างหลายตัว
พี่พระเอกพี่
นี่กระหอกดอน
โอเคค่ะพี่น้องค่ะ
กระหอกดอน
อันนี้ได้รับเป็นหยังนี่
กระหอกดอน
สวัสดี FC ช่องน้องปัญปันด้วยครับ อันนี้เป็นอ่านายพันปีนี้รับบทเป็นนายพันที่จะไปอ่าขาบักกะหอดอนลองแสดงลึกขึ้นได้ได้ <laughs> เด้อเร็วเร็วเร็วฮะเห็นมึงอย่างฝืดอีกแล้วกูรับน้ำมาทัน
ท่านดงพงไพ่เนี่ยแหละไปคากระหอกดอน
อืม
เป็นนายพัน
ลุกลุก
โอเคพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปแล้วเลยลืมเขาเรื่อง ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณสำหรับการติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่ากดข้ามโฆษณาเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ